สวัสดีครับ PP รถตู้นะครับผม วันนี้ส่งมอบรถตู้ VIP นะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากยานนาวานะครับกรุงเทพ คันนี้ปี 2012 นะครับผม เครื่อง 2005 เครื่องดีเซล คันนี้คาช่องล้างนะครับ พอรู้ว่ารถเข้าก็รีบเข้ามาดูรถเลยนะครับทำเรื่องเลย ไม่ลังเลครับรอบนี้ เพราะว่ารอบแรกที่คุยกันไว้นะครับ อีกคันหนึ่งมาไม่ทันนะครับผมมาไม่ทันปิดการขายไปก่อนนะครับ ก็เลยตัดสินใจจบคันนี้ไปนะครับ แต่ง VIP เต็มนะครับผมพร้อมใช้งานเลย พี่ช่างก็ให้คำแนะนำนะครับ การดูแลรักษานะครับผมให้คำแนะนำกันไป แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม ท่านไหนที่ไม่ทราบเราก็แนะนำนะครับ เคสนี้จัดไฟแนนซ์ไปนะครับผม ก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอน ทุกเคสอยู่แล้วนะครับผม ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์แบงค์ไหนนะครับ เราฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ถ้าซื้อเงินสดนะครับผม ฟรีโอนเล่มนะครับ ฟรีโอนเล่มทะเบียนให้นะครับ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับผม เครื่องมือแม่แรงครบนะครับ เรามีให้นะครับ แล้วก็รถรับประกันเครื่องเกียร์ทุกคันนะครับผม มีปัญหาเราดูแลให้นะครับ มีบริการหลังการขาย ก็เดี๋ยวรอเวลารอเลิกนะครับผม เดี๋ยวจะออกเดินทางไปวัดต่อนะครับ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวไปเจิมรถ พาไปไหว้พระกันก่อน วันนี้พาลูกๆมาด้วยนะครับ
ไม่ช้ารถตู้เมื่อเราได้รถตู้ที่เราเปลี่ยนรถมานั่งดูแลรถหาเงิน ได้ เที่ยวครอบครัวเราก็ไปพ่อแม่ไป
บางท่านถามเข้ามานะครับ แบบนี้มีอีกไหม มีครับผม แต่จะมาแบบไหนอันนี้ไม่ทราบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดรถตู้เข้ามาใหม่นะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพจ PP รถตู้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ PP รถตู้ หรือจะโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0999177115 PP รถตู้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ